Yamaha tmax ครับ Iron Max นะครับ ตัวนี้ปี 2016 นะครับผมมาติดไฟสปอตไลท์นะครับ อันนี้เป็นรุ่น 50 วัตต์นะครับ ตำแหน่งใต้ไฟหน้าแบบนี้ครับ ไม่เจาะรถนะครับ ไม่เจาะรถนะครับ อ่ะมาดูแสงกันนะครับ นี่แสงไฟต่ำนะครับ ด้านบนคือไฟหน้าเดิมนะครับ อันนี้ปิดนะครับ แสงไฟหน้าเดิมก็แจ่มอยู่นะ ต่ำสูงต่ำนะครับ ก็จะเป็นขาวเหลืองแบบนี้ครับ ต่ำสูงต่ำนะครับ แล้วก็ไฟสูงไฟพาสนะครับ ก็จะเป็นไฟเหลืองล้วนนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แต่เวลาเราเปิดต่ำอยู่มันจะดีดสูงแบบนี้ครับ มันจะตัดต่ำนะครับ แล้วก็ถ้าเวลาเราไม่เปิดนะครับพาสสูงนะครับ ก็คนเห็นเราชัดแน่นอนนะครับ ยิงทั้งเหลืองทั้งไฟหน้าเลยนะครับ เปิดค้างนะครับ เปิดไฟสูงค้างก็จะเป็นเหลืองแบบนี้ครับ คู่เดียวจบครับผม SUNBEAM พร้อมประกัน 6 เดือนเต็มครับผม แล้วก็ติดตั้งแตรด้วยนะครับ บอสแท้นะ ฟังเสียงครับ กระหึ่มนะครับ สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ SUNBEAM